เป็นคนไม่ถือตัว ส่วนใหญ่ถือแต่แก้ว เมื่อไรเงินในกระเป๋าจะเยอะเท่าความสวยที่เรามี อยู่ด้วยกันจนถึงสิ้นปีเลยได้ไหม เงินน่ะ เรียนมา 10 ปี รู้แล้วถนัดอะไร ถนัดขวา เป็นคนถูกรักว่ายากแล้ว เป็นคนถูกหวยยากกว่าอีก ผิวที่แตกลายยังดีกว่าใจที่แตกร้าว ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเอาแมสมาด้วยนะ ข้างในคนเยอะมาก กลางคืนไม่เหงาหรอก กลางคืนน่ะหิว บอกแพะบอกแกะได้ แต่อย่าบอกลาเลยนะ ถึงผมจะสั้น แต่สันหลังยาวนะคะ อันนี้ผมยุ่ง ถ้าผมรักคุณจะเป็นอีกแบบ คนอื่นอาจจะกินเจ แต่แค่เธอยืนเท่ๆ ก็กินใจเราแล้ว กอดตัวเองดีกว่า กอดเธอเดี๋ยวมันจะยาว ที่บ้านมันรก เพราะอาร์ตชอบรื้อ เล่นตัวไปเถอะ เดี๋ยวเจอเราเล่นของ ใจจริงไม่อยากนอนดึกนะ ใจจริงอยากนอนกับเธอมากกว่า เหนื่อยกับการเป็นตัวเองว่ะ ขอไปเป็นของเธอแทนได้เปล่า ไอที่ดีคือไอจีเรานะคะ ลักทรัพย์มันไม่ดี มารักเรานี่ดีต่อใจ แนะนำให้เธอสั่งกาแฟหวานน้อย เพราะคนที่ยืนคอยหวานนะ